ตอนนี้เลิกงานแล้วนะคะโอกำลังเดินไปที่จอดรถนะคะวันนี้เราจะยังไม่กลับบ้านนะคะวันนี้โอมีแรงเหลือนะคะโอจะไปกินข้าวที่บ้านเพื่อนนะวันนี้เรามีนัดกันนะคะกินข้าวที่บ้านเพื่อนนะคะเดี๋ยวเราไปแซ่บๆกันเลยจ้าไปดูนะคะว่าวันนี้เราได้อะไรกินกันค่ะ
ความห่อนความอุ่นไว้โดน
เห็นกระติกแดงๆนี่คือข้าวเหนียวนะคะทุกคน
หวานค่ะ
ร้อนไข่หวานค่ะกินแล้วไข่หวานนะคะมะพร้าวอ่อนน่ากินยั่วๆอีกแล้วจ้า
มะพร้าวอ่อน แต่แม่จะเขาชอบลูกชิ้น
เผ็ดแกเผ็ดนะ
เอาฟูดเลยเหรอ
เดี๋ยวเราจะมาโซนหน้าบ้านนะคะนี่คือบริเวณหน้าบ้านนะคะ หน้าบ้านก็จะสวยแบบนี้นะคะเป็นมุมแบบนี้นะคะ สวนหย่อมเล็กๆนะคะแล้วก็มีนี่นะคะ มีน้ำไหลนะคะน้ำไหลน้ำย้อยเนาะแบบนี้ สวยงามมีดอกไม้ มีเก้าอี้ให้นั่งนะคะ เนี่ยสวนหย่อมเล็กๆนะคะ นี่นะคะ เราจะ เดินขึ้นไปข้างบนนะคะ เดินมาเมื่อกี้ก็ตอนขึ้นมาก็ตกใจนะคิดว่าใครนะตกใจตัวเอง นะคะ มามุมนี้นะคะเห็นธงชาตินะคะธงชาติเยอรมันแล้วก็ธงชาติไทยพี่สาวทำอะไรคะ
เด็ดมะกรูดค่ะ
เอาเด็ดมะกรูดเห็นไหมคะมีต้นมะกรูดด้วยปลูกตรงนี้
ในสวนในสวน
ในสวนนะคะสวยมากเลย
ความหนาวของมัน
กำลังขึ้นดีอุ้ยดูอ่ะ
ความหนาวของมันจะตายหมดแล้วอ่ะ
แต่สวยนะพี่ต้นตรงอย่างนี้
ดูน้ำขึ้นอ่ะ ดูน้ำมันขึ้น ฝนมันตกเนี่ย
โอ้ขึ้นเยอะเลยแล้วใบมะกรูดที่บ้านเรานี่ก็คือมี 3-4 ใบแล้วที่นี่ขึ้นแบบ ต้นแบบใหญ่แล้วก็มีหนามเห็นไหมอ๋อสวยงาม
พี่ให้อะไรรู้ป่ะฮอร์ไอยาฮอร์โมนไอยา
อ๋อใส่ไข่ใช่ไหมพี่เปลือกไข่เนาะเห็นไหมเรารู้เคล็ดลับแล้วนะคะ
จ้ะใส่ไข่มัน หอมหอม
เดี๋ยวเรามาดูสวนพี่สาวนะคะว่าแกปลูกอะไรบ้างนะคะ นี่นะคะต้นชนิดเหล่าเนาะต้นหอมนะคะ อันนี้น่าจะเป็นต้น ขิงหรือข่าไม่แน่ใจ ขิงหรือเปล่าคะผมไม่แน่ใจนะคะน่าจะเป็นขิง ผักหอมเปรย์นะคะ พริกนะคะต้นพริกแล้วก็ ผักแพรวอันนี้น่าจะเป็นมะเขือม่วงนะคะใช่ค่ะมะเขือม่วงเนาะ แล้วก็อันนี้พริกหยวกนะคะ ไม่แน่ใจว่าพริกหยวกแบบนี้เผ็ดหรือเปล่าไม่แน่ใจ ก็พริกเหมือนกันอันนี้ก็โหระพานะคะน่าจะเป็นโหระพาไทยเรานะ สะระแหน่ แล้วก็ โหระพา ต้นใหญ่มากเลยนะคะอันนี้ที่โอไปดูที่ร้านผักนะคะไม่แน่ใจว่าอร่อยไหมเขาจะเป็นกลิ่นเหมือน กลิ่นเหมือนใบไผ่ตัวใบนางรักนะคะกลิ่นเขาจะ หอมๆแบบเข้มๆหน่อยไม่เหมือนโหระพาเหมือนออกไปทางใบนางรักมากกว่านะคะตรงนี้นะ อันนี้ก็ต้นพริกเนาะแล้วก็ผักชีนะคะข้าง ตรงนี้ก็เป็นต้นหอมใหญ่มากเลยนะคะ แล้วก็มาต้นนี้นะคะ ต้นนี้ไม่รู้ว่าเหมือนบอน เหมือนต้นอะไรไม่แน่ใจนะเดี๋ยวจะถามพี่เขาทีนึง ดอกไม้นะคะสวยๆ ตรงนี้คือวิวดีมากเลยนะคะเป็น เขาเรียกอะไร เป็นทะเลเป็นระเบียงนะคะเป็นระเบียงนะคะระเบียงบ้านของพี่แกเนาะ นี่ก็จะเห็นวิวแม่น้ำแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะน้ำขึ้นมากเลยเพราะเมื่อคืน ฝนก็ตกนะคะวันนี้ก็จะตกมาอีกทีนะคะ หลายวันแล้วนะคะที่ฝนตกนะคะน้ำก็ขึ้นเนาะ อันนี้ก็ดอกไม้ค่ะ นี่ก็ดอกไม้ เพราะว่าถ้าเผื่อว่าอากาศดีๆเราก็จะมานั่งข้างนอกนะคะแต่พอดีวันนี้นะคะ อากาศเหมือนฝนจะตกเราก็คาดว่าน่าจะนั่งข้างในกันนะคะ นี่ก็แค่มาเก็บภาพให้ดูนะคะ นี่ตรงนี้ก็เป็นส้มเล็กนะคะส้มจิ๋วพี่ก็ปลูกส้มจิ๋วไว้ด้วยนะคะ มีดอกไม้นิดนึงอันนี้ดอกอะไรเอ่ย คุ้นๆนะแต่ว่าไม่รู้จักชื่อนะคะ ตรงนี้เนาะอันนี้น่าจะเป็นพริกอีกทีนึงแล้วค่ะพริกค่ะพริก ก็เป็นมะเขือเทศนะคะมะเขือเทศ แล้วก็มีสะระแหน่เนาะ สวนพี่เขาสวยมากเลยนะคะ อันนี้กระชายเนาะกระชายเนาะ ร้านน่านั่งมากเลยนะคะ เจ้าภาพสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนี่เจ้าภาพเรานะคะพี่สาวเรานะคะใจดีมากเลยวันนี้เรามากินข้าวที่บ้านพี่สาวนะคะ ทุกคนก็จะยุ่งๆนะคะเพราะว่าพวกเราหิวข้าวนะคะเราไม่ได้กินข้าวเช้ามานะคะวันนี้ไม่ได้กินข้าวเช้าก็จะมาฝากท้องที่บ้านพี่สาวนะคะ อันนี้ทอดอะไรจ๊ะ
เส้นค่ะ
อร่อยก็คนก็ไปอ่ะเนาะ
เขาทำไม่ไหวแกเขาบอกว่าเขาทำคนเดียว
อาดิเดส
อันนี้อะไรคะ
อาดิเดสค่
Adidas
อาดิดาสนะคะ
ะ
ที่มันเป็นรองเท้าน่ะเหรอพี่
ค่ะ
แต่คนไทยกินค่ะ
กรีนไก่ ของโปรดของแซ่บของแซ่บของแซ่บ
ฝรั่งบอก monster
ไม่เด็ดตลาด
ไอ้ที่เทนี่คืออะไรเหรอจ๊ะน้องสาว
ต้องมือได้หนึ่ง
ขนมจีนน้ำยาค่ะ
ขนมจีนน้ำยา
น้ำยาป่า
ดูแต่มือคนตำก็น่าจะอร่อยแล้ว
แกะแล้ว
ไม่ต้องดูหน้า
พี่ก็ไม่เขียนว่า
แซ่บเลยวันนี้
มือดำมือดำ
ตรงนี้ก็เป็นโต๊ะกินข้าวอีกมุมหนึ่งนะคะ บ้านแกหลังใหญ่มากเลยนะคะ ก็มีหลายโซนมากเลยนะคะ มาโซนนี้ก็จะเป็นสระว่ายน้ำนะคะ แต่ว่ายังไม่เสร็จดีนะคะ แกกำลังสร้างเนาะ นี่นะคะ ก็จะออกมาแบบนี้นะคะ สวยมากเลยค่ะ มุมนี้ นะคะแกก็จะสร้างสวนหย่อมเป็นแบบนี้นะคะ ได้ยินเสียงน้ำแบบนี้ก็สดชื่นนะเลิกงานมาก็มาฟังแบบนี้มีความสุขเลยนะคะ ถ้ามีสวนแบบนี้ก็คือปลื้มเลยนะคะ เราไม่มีเราก็อาศัยมาชื่นชมของพี่สาวนะคะ เห็นไหมคะ นี่นะคะ ก็มีตรงนี้ สามารถมี ปาร์ตี้อะไรเล็กๆได้นะคะ ตรงนี้ริมสระน้ำนะคะ ก็กำลังสร้างสระว่ายน้ำเนาะ เห็นไหมคะ ก็จะมี น้ำอะไรน้ำพุเล็กๆแบบนี้นะคะ น้ำก็ เป็นฟืนเนาะฝั่งโน้นเป็นฟืน นี่คือหมูเค็มนะคะ นี่ก็ขนมจีนแล้วเนาะ
น้าหวีมา
โอ้น่ากินทุกอย่าง
น้าหวีน้ำเปล่า
ก็น้ำยาขนมจีน
เลยจ้ะ เฮ้ยแก้วน้ำผิวเหรอ
แก้วน้าหวีอยู่ไหนไหลหนูกินไข่ต้มหนึ่งใบ
เสียดาย
เพื่อ หนูตื่นตั้งตี 4
อันนี้ก็เมนู
เอง
ตำ อันนี้อะไรคะน้องสาวคน
ตากไว้แดดเดียว
ผักสดค่ะ
สวยนี่ค่ะผักสดๆค่ะ
เก็บจากสวนค่ะ
เก็บจากสวนค่ะ
ไม่ใช่สวนหนูนะ
ส่วนนี้ค่ะนี่
น่าจะอร่อยผัก
สวน
ตามไปก็ได้นะคะ
อันนี้แกงนอแกงนออันนี้แกงนอ
โอ้นี่แพ้ได้เราแพ้ <laughs>
อันนี้ไก่นะคะไก่
แต่แม่จะเขาชอบลูกชิ้น
เผ็ดแกเผ็ดนะ
เอาฟูดเลยเหรอ
ป้าดูจานนี้จ้าใหญ่มากเลยจ้าโอ้ยแซ่บๆนัวๆเด้อ
สะใจเลย
อันนี้คือครกที่สองนะจ๊ะครกที่สองตำมั่วตำซั่วนะจ๊ะใช่ไหม
ดอกอะไรอ่ะอัญชันอ่ะ
อัญชัน
อันนี้เขาเรียกอะไรคะคุณพี่
บัวลอยไข่หวานค่ะ
บัวร้อนไข่หวานค่ะกินแล้วไข่หวานนะคะมะพร้าวอ่อนน่ากินยั่วๆอีกแล้วจ้าของข้าวยังไม่เสร็จของหวานมาแล้วนะคะ
มะพร้าวอ่อน
<laughs> อิ่มมาก ตัดสินใจลำบากจะกินอะไรก่อนดี อันนี้คือบัวลอย ไข่หวาน อันนี้ก็ มันเผือกเอาอะไรก่อนดี
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Sound right, boy.
It sound right, boy.
อิ่มมากเลยนะคะ กลับบ้านแล้วค่ะ 3 ทุ่มแล้วนะคะ จะกลับแล้วค่ะ ตาจะปิดแล้วนะคะ อิ่มมากเลย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
It
Sound. Sound. It sound right, boy. Sound. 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 It sound right, boy.